จริงๆโยมหญิง โยมชาย ข้างหน้า ขวา ซ้าย ผู้ให้เมตตา
สมภารเจ้าอาวาส ท่านจัด ต้อนรับเหมือนรอย ประทับในที่บน หินผา ถึงนานเพียงใด ฝังใจ ติดตาฉันขอให้ สัญญา ว่าไม่ลืมนะพระคุณ
จะให้ รับใช้ เมื่อใด ไม่ขาด ขอ ปฏิบัตินจะมา เกื้อหนุนกตา เวทีต่อผู้มี พระคุณ บำรุง ใบบุญอบอุ่นดวงมา
จำจากโยมไป หัวใจ กังวล มองโยมทุกคนละ แล้วยิ่งสงสาร ได้รับความรักก็จากคุณโยมนะทุกท่านพบกัน ไม่นานพระต้องจำจาก โจร
เมื่อกลับ ไปวัด ในคืนวันนี้
เป็นไง
ในดวงฤดี มีแต่ทอดทอนอาทิตย์ อ่านสะดงก็คงจะได้ หลับนอนคงเฝ้า อาวรณ์อยู่ไม่ เว้นไว้
ยามหลับตาลง ยามหลับหน้าตาลง ก็คง ภาวะ มองเห็นนใบหน้า คุณโยมนะทั้งหลายโยมแม โยมป้า โยมตา โยมยายโยมหญิงโยมชาย ช่างดีแสนดี
ท่านได้ ทำบุญคำจุนต่อวัดโยมสร้างสมบัตินะเลิศล้นทวนเท แม่ได้สร้าง กุศลโสพลโส พิงเมตตา อารีแม่ จังดี เหลือใจ
ฉันคิดถึงโยม โอ้ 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 ฉันคิดถึงโยมที่นี่ ทุกท่าน และโยม แล้วนั้น จะคิดถึงฉัน บ้างไหม โยมคิดถึงพระบ้างไหม คิดถึงไงเนาะ ชนำกรอยก็ม่วนตีด ฉันคิดถึงโยมที่นี่ ทุกท่าน และโยมแล้วนั้นจะคิดถึงฉันบ้างไหม น้อยฉันเกรงว่าพระ จะ ไม่ทำไร ที่พบพระ รูปใหม่ โยมก็ลืมฉัน ลง
เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตนาสนิทแนบแน่น เหมือนรักของแฟนเพิ่มเติมเสริมส่งนย้ำความ ระลึกรู้สึกมันคงยังเจตจำนงก็คงเจตนา
เพื่อเตือนหัวใจ ไม่ให้ ระแวงฉันขอใบ แบง เอาไว้ดู ต่างหน้า คนละ10 20เชิญหยิบออกมามีมัดคาตรีทู่เด้งปงใหญ่ แบงร้อยพระไม่ว่า ถ้าคุณโยมมี
ขอ อวยพรในโยมนะทุกท่าน อายุ คงมัน นะถึง100 ปีกว่าผ่องใส ไร โรคโรคา สุขังนาพลา หลังมา ครบครันจะขออวยพร ให้พ่อ ให้แม่ ให้โยมฉันแน่ มีสุขนาสำราญคิดเงินนะได้เงินคิดทอง ให้ส่ง ทุกท่าน ในโยมฉันนั้น
เป็นไง
สมเจตจำนงก่อนที่ จะลาคุณโยมไป ไกล ไม่มีอะไร จะให้หรอกนะขอเชิญทวยเทพ ทั้งเทวดาพระพุทธนั้นนา ทั้งสงฆ์ ก็ดี จงมาเป็นเกราะว่าคุ้ม กันภัย ญาติโยมทั้งหลายทุกคนนะน้องที่ ความทุกข์อย่าได้ความไข้ อย่ามี ให้โยมบ้านปริงนี้มีสุขนาทุกคน
โชคดี ครับคุณโยม ทุกท่าน คราวหน้า มีงานคอย มาเจอ กันใหม่ ขอให้ โชคดี พระนี้ขออวยพรให้ โยมหญิง โยมชายขอให้โชคดี ทุกคน บาย บาย อยู่ยังโซนเพชรเด็กเนี่ย ครับคุณโยมที่นี่ขอให้ โชคดีเถิดนะครับโยมหน้ามน หากบุ ช่วยพา คราวหน้า นิมนต์ฉันมา อีกหน หวังว่าโยมทุกคน คงจะไม่ ด่วนลืม ฉัน อยากเจ็บ
เป็นนักเทศน์รูปใหม่
โอ้สนามหนอ
ไทยนะต่อ
ได้ รับแรงใจ จากโยมบ้านปรีมใจแสนปลื้ม
เราก็ปวดอยู่
ฉันขอ ขอบคุณ พระสงฆ์รูปนี้ จะไม่ ขอลืมให้เสียงสาธุ ให้ดัง กระหึ่มฉันจะไม่ลืมจนชั่วชีวิต โชคดี ครับ คุณโยมทุกท่าน คราวหน้า มีงาน ค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้น เสียงเทศ ของพระสงฆ์รูปนี้ ช่วย สาธุ อีกที โยมสาธุ ขอให้ โชคดี เถิดครับ โยม ทุกคน
บัดนี้ นะ และใน ตอนท้ายนะ อวยพรชัยคุณโยมก่อนสาธุชนทุกทวนนาคันโยมเจ้าให้อยู่เย็นแม่ใหญ่ นะนอนหลับใน คืนนี้ให้เจ้าได้เงินหมื น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนปรารถนายามใดให้เจ้าได้เงินล้านสมประสงค์ทุกประการนั่นละนางนาสา ธา โย สิได้แถมพร เป็นสุนทรแหลงกันแส เสียงสันเสกนะขอเชิญคุณพระพุทธอนันต์เน ขอเชิญคุณพระธรรมให้นำช่วยขอเชิญคุณพระสงฆ์ด้วยจงอวยพร ให้แม่ใหญ่ พ่อใหญ่คอยก่อนละดือ เน นะ สิลาไปแล้วแม่ ดือ